สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อน FC นะครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ คลิปนี้นะครับ พามาเบิ่งนะครับ ไอ้หนุ่มผมไฟนะครับพี่น้อง หลังจากที่คลิปก่อนนะครับก็ได้ถ่ายเพิ่นนะครับ มื้อนี้มาทำงานนะครับ ทำงานใกล้น้องเพิ่นนะครับ เลยแวะมาเล่นนำกันนะครับ แวะมาเล่นนำน้องเพิ่นนะครับ เลยมาถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เจ้า MU49 นะครับ ติดเทอร์โบนะครับ ท่อขนาด 3.5 นิ้วครับพี่น้อง จวดเป็นจวดนะครับ เสียงดังหวานๆนะครับ เสียงดังตามขนาดท่อนะพี่น้อง ท่อขนาด 3.5 นิ้วนะครับ ใหญ่นะครับ ก็สิดังเสียงจ้วงๆแน่นะพี่น้อง ไอ้หนุ่มผมไฟนะครับ จวดเป็นจวดนะพี่น้อง เป็นดินมื่นๆนะครับ นาพ่อใหญ่บ่ นาพ่อใหญ่บ่ นี่แหละ โอ้
นาใหญ่
ครับ
นาใหญ่หมู ยังตัวนี้นะ
แต่ว่าดินเป็นยังงามเนาะพ่อใหญ่
ให้พ่อใหญ่ยอมเฮ็ด ตัวมาไถให้ มันต้นไม้มันงำ
ครับ
บ่ได้ใช้ได้
พาย่างเบิ่งนะพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่ามันใส่รอบเครื่องส่ำไหนนะพี่น้อง ส่ำนี้นะครับ ความเร็วส่ำนี้นะครับ ครับ ผานกะสาดีกบดีคือเก่านะครับ แต่ว่าผมสังเกตตรงคัดท้ายตรงขี้เมานี่นะครับ รู้สึกว่ามันสิเบิด เป็นเบิดเร็วนะครับ เนี่ยผมเบิ่งหลายคันแล้วนะครับ สังเกตหลายคันนะครับ ผานขี้เมาตรงนี้สุดท้ายเนี่ย คัดท้ายนี่ ก็ยังสิเบิดแล้วนะครับ แต่ของผมยังคือเก่าอยู่นะพี่น้อง ตรงของผมมัน CMT นะครับ แต่ว่าของคันนำน้องเพิ่นนี่นะครับ ก็ยังสิเบิดแล้วนะครับ เจ้า MU49 นะครับ แรงไปแรงพี่น้อง ย่างบ่ทันนะครับ เสียงแน่นเป็นแน่นนะพี่น้อง ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ <laughs> นะครับ ไอ้หนุ่มผมไฟนะครับ วันกับน้องเพิ่นนะไปดึงนะครับ กับอีกทีมงานเพิ่นนะครับ อีกคันหนึ่งครับ L5018 SP นะครับ ไปดึงนะครับ วันมันไปกะขี่ลงไปกะจมนะครับ
ไงรถไถไปแจ็ค
โอ้
แจ็คไถบอลแล้ว
โอ้ครับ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  หน้าแบบนี้ไถยากครับพี่น้องมันบ่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แห้งดีนะครับ ติดเทอร์โบมานะครับ แต่ว่าดันดินนี่โอ้ยฟงจากๆนะพี่น้อง ติดเทอร์โบเพิ่นว่าประหยัดดีนะครับประหยัดกว่าบ่ติดนะเพิ่นว่านะครับ ครับสอบถามน้องเพิ่นนะเพิ่นว่าติดเทอร์โบนี่ประหยัด กว่าบ่ติดนะครับ ดินสาดดีครับพี่น้อง ถอยเอานะเพราะว่ามันก็ ให้หน้ามันบ่อยากเป็นสี่เหลี่ยมนะพี่น้อง สังเกตล้อหน้านะครับ ล้อหน้า มันจะควักดินนะครับมันจะควักคล้ายๆว่า มันเบาจังซี่นะครับเอ้ยมันล้อน้อยจังซี่นะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับรถผมนี่ จะบ่ค่อย ฟรีล้อถิ่มจังซี่นะครับ สำหรับเจ้านี่นะครับสังเกตนะครับ คล้ายๆ L50 นะครับมันจะควักดินแล้วก็เป็นคล้ายๆฟรีทิ้งนะพี่น้อง นะครับ แต่สำหรับเจ้านิวแลนด์ของผมนี่จะบ่ค่อยฟรีทิ้งนะพี่น้อง จัดจ้านนะครับเจ้า MU49 นะครับแรงดีนะพี่น้อง เสียงมันหวานนะครับ เนี่ยดันเกียร์นะครับปิดมุมนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ บางคนนี่ บ่เฮ็ดลักษณะนี้นะพี่น้อง คือเปิดออกเปิดออกนะครับไถ ถอยหลังเอานะครับ ก็มันสิเฮ็ดให้เป็นหลุมนะพี่น้อง อันนี้ก็ถ้ามันเป็นห้องจังซี่ก็ เกตมาปิดเลยนะครับ คือน้องมันเฮ็ดเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ก็ไถคล้ายกับผมนี่นะครับ เร็วอีนะครับ ย่างบ่ทันพี่น้อง ถ้าแถวโน้นนี่ไถง่ายครับ ดินแนวนี้ครับพี่น้อง ดินแบบจังซี่นะครับ สาดดีพร้อมนะครับ กบดีสาดดีพี่น้อง บ่หนักรถนะครับดินแนวนี้ แต่ว่าถ้ามันอมน้ำนะครับ คือคล้ายๆทางพุ้นนะครับ มันจะสีเหนียวๆนะครับ ไถยากนะครับ แต่ว่าถ้าแห้งๆนี่เว้ย สุดยอดพี่น้อง นี่นะครับ มาเบิ่งน้องเพิ่นเก็บมุมนะครับพี่น้อง เก็บมุมแล้วก็เก็บหัวงานนะครับ แต่แค่นิดเดียวนะครับ คันเร่งผมขึ้นมือเลยนะครับ จวดอีหลีนะครับพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นเก็บมุมพี่น้อง ก็มันโนนนะครับ หม่องนี้มันก็ดันขึ้นเลยนะครับ กล้องอาจจะสั่นจักหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่าก็บ่ได้เอาขากล้องมานำนะครับ ขานมันยาวดีนะพี่น้อง เป็นตาไถแล้วเร็วอยู่นะครับ ยาวกว่าของผมอยู่นะครับ เมื่อวานถ้าบ่ได้น้องมันไปซอยก็ขึ้นบ่ได้พี่น้อง ลมหนักนะเมื่อวานนะครับ แต่ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะ เพราะว่าเปื้อนแฮงนะ มีแต่ขี้ตมนะครับ จับกล้องบ่ได้เลยนะครับ บ่มีไผถ่ายให้นะครับพี่น้อง รถเฮาก็อยู่ในป่าพุ้นนะครับพี่น้อง จอดไว้พุ้นนะครับ เถียงเพิ่นไปนะครับ โอ้ เสียงสุดจัดพี่น้อง ครับ เจ้า MU49 02 ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ